ນິທານລາວ ຈຳປາສີ່ຕົ້ນ ตอนท้าวเพชรราชหลงทางไปเมืองจักขิน เมื่อนั้นท้าวเพชรราชแนมเห็นเมืองใหญ่กว้างสุดตา มีทุ่งนากว้างขวาง มีสวนกล้วยสวนอ้อยยางยายไปตามบ้าน เห็นเฮือนซานเดียรดาษ เห็นสวนพร้าวสวนตาลสูงเรียนกันเป็นถัน ท้าวเหาะผ่านบ้านนี้ต่อบ้านนั้น ในที่สุดก็เข้าเขตในเมืองจักขิน แล้วแนมเห็นหอปราสาทราชวังเรื่องเลื่อม เห็นสางข้าวและตลาดที่มีทุกสิ่งอย่าง เบิ่งแล้วคือกับว่ามีผู้คนอยู่ พอเข้าไปฮอดในวังแล้ว ท้าวก็ลงย่างเลาะเบิ่งหอโหง มีทั้งโหงช้างและคอกม้า แต่บ่เห็นม้าบ่เห็นช้างจักโต ท้าวเลาะไปอีกก็เห็นกองกระดูกร่อนสูงเพียงภู ท้าวคิดในใจว่าอันนี้อาจแม่นเมืองผีแปลงไว้ พอท้าวย่างเข้าไปในโฮงพญาก็เห็นกระดูกกองกันอย่างหลวงหลาย ท้าวคิดสงสัยว่าเมืองนี้คงจะแม่นเมืองผี หรือว่าคนสร้างแล้วมีผีฮ้ายมาเที่ยวกินหมด เฮาควรจะเสกให้กระดูกเหล่านี้กลับคืนมีชีวิต เพื่อจะได้ถามให้ฮู้เรื่องราว เว้าแล้วท้าวก็ชี้มือใส่กองกระดูก ทันใดนั้นกองกระดูกก็กลับกลายคืนมาเป็นคน เมื่อนั้นพญาจักขินและมเหสี พร้อมด้วยเสนาอามาตย์ทั้งหลาย ต่างก็กลับเกิดคืนมามีชีวิตเหมือนดั้งเดิม เมื่อพวกเสนาอามาตย์และพญาจักขินแนมเห็นท้าวเพชรราชก็แปลกใจ เพราะท้าวงามปานพระอินทร์ลงมาแต่สวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อนั้นพญาจักขินก็ถามท้าวว่า ท้าวมาแต่เมืองใดเด้ หรือว่าแม่นพระอินทร์ลงมาโพดพวกเฮาบ่ เมื่อนั้นท้าวเพชรราชก็ตอบว่า เฮาก็หากแม่นคนธรรมดา สามัญคือกับพวกท่านนั้นแล้ว เดี๋ยวนี้เฮาออกตามหาเมีย พญาจักขินถามตื่มอีกว่า พ่อและแม่ของเจ้าชื่อว่าแนวใด และเจ้าอยู่เมืองใดกันแท้ ທ້າວກໍຕອບວ່າ ພໍ່ເຮົາຊື່ວ່າພະຍາຈຸນລະນີແຫ່ງເມືອງປັນຈານະຄອນ ແມ່ຂອງເຮົາຊື່ປະທຸມມາ ແລະແມ່ເຄີຍເລົ່າສູ່ຟັງວ່າມີຕາແລະຍາຍຢູ່ເມືອງຈັກຂິນ ເມື່ອນັ້ນພະຍາຈັກຂິນໄດ້ຍິນຫຼານເວົ້າກໍຕົກຂະໝະໃນໃຈ ຈຶ່ງກອດເອົາຫຼານດ້ວຍຄວາມຕື່ນຕັນໃຈ ພະອົງແລະມະເຫສີຕ່າງກໍຮ້ອງໄຫ້ໃສ່ຫຼານດ້ວຍຄວາມເຫຼືອໃຈຈົນສະຫຼົບໄປ ພໍຕັ້ງສະຕິໄດ້ກໍແຂງໃຈເວົ້າຕໍ່ຫຼານວ່າ ເຮົານີ້ແຫຼະແມ່ນຕາຂອງເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຍາຍເຈົ້າແທ້ແລ້ວ ແລະນີ້ກໍແມ່ນເມືອງຈັກຂີນທີ່ຖືກຮຸ້ງໃຫຍ່ມາກິນຊາວເມືອງ ແລະສັດສາວາສິ່ງຈົນກ້ຽງບໍ່ເຫຼືອ ຍັງແຕ່ປະທຸມມາແມ່ຂອງຫຼານຜູ້ດຽວທີ່ຕາເອົາເຊື່ອງໄວ້ໃນກອງ ຈຶ່ງລອດຕາຍແທ້ແລ້ວ ທ້າວເພັດສະຫຼາດໄດ້ຟັງພະຍາຕາເວົ້າກໍສະອື້ນຕັນໃຈ ທ້າວກໍເລົ່າເລື່ອງລາວທີ່ຜ່ານສູ່ຕາແລະຍາຍຟັງດ້ວຍຄວາມໂສກເສົ້າເສຍໃຈ ທີ່ພວກຄົນໃຈບາບກະທຳແນວບໍ່ດີກັບແມ່ປະທຸມມາ ແລະພວກຫຼານທັງສີ່ ເຮັດໃຫ້ທຸກທໍລະມານ ເມື່ອຕາຍາຍໄດ້ຟັງຫຼານເລົ່າກໍໂສກໂສກາກັນໂສກ ຈຶ່ງກອດເອົາຫຼານ ແລ້ວຈູບຂວັນ ພ້ອມທັງນ້ຳຕາໄຫຼອາບໜ້າ ພະອົງມະເຫສີຄິດເຖິງລູກປະທຸມມາທີ່ໄກເມືອງໄປຫຼາຍປີ ແລະກໍຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ຖືກເຂົາຂົ່ມເຫງ ພໍແລ້ວພະຍາຈັກຂີນແລະມະເຫສີກໍຮ້ອງໄຫ້ໃສ່ກັນ ເມື່ອນັ້ນພະຍາຈັກຂີນກໍເວົ້າກັບຫຼານວ່າ ຂໍໃຫ້ຫຼານຈົ່ງໂຜດພາຍເອົາຊາວເມືອງ ແລະສັດສາວາສິ່ງທີ່ຕາຍໄປກັບຄືນມາຄືເກົ່າແດ່ທ້ອນ ທ້າວເພັດສະຫຼາດຊີ້ມືໃສ່ກອງກະດູກທີ່ກອງຢູ່ເຕັມເມືອງ ແລ້ວຜູ້ຄົນສັດທີ່ຖືກຮຸ້ງກິນກໍກັບຄືນມາດັ່ງເດີມ ເມື່ອນັ້ນຊາວເມືອງຕ່າງກໍດີໃຈຊົມຊື່ນ ແລ້ວກໍພາກັນຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າສູ່ເມືອງບໍ່ຂາດ ພວກເສນາອາມາດກໍພາກັນຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າສູ່ໂຮງຫຼວງທຸກຄົນ ເມື່ອນັ້ນພະຍາຈັກຂີນກໍກ່າວຕໍ່ຊາວເມືອງທັງຫຼາຍວ່າ ນີ້ແມ່ນຫຼານເຮົາ ພະອົງທີ່ໄດ້ໂຜດພາຍເອົາພວກເຮົາຄືນມາເຊັ່ນນີ້ ພວກຊາວເມືອງທັງຫຼາຍຕ່າງກໍພາກັນເອົາດອກໄມ້ແລະທູບ มากราบไหว้ท้าวสู่คน จากนั้นพวกชาวเมืองทั้งหลายต่างก็พากันกลับเมือเฮือนศาลของไผลาวด้วยความดีอกดีใจ แต่พวกเขาก็ยังพากันย้านกลัวหงส์ใหญ่จะมากินอีก จึงบ่กล้าดังไฟนึ่งข้าวหรือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมื่อนั้น ท้าวเพชรสลาดกล่าวว่าพวกเจ้าบ่ต้องย้านดอก ส่ำหงส์เฮานี้บ่กลัวเกรงมันเท่าใด ท้าวสั่งให้เสนาอามาตย์ตีฆ้องฮ้องป่าวเตือนชาวเมือง พากันดังไฟเฮ็ดอยู่ครัวกินตามปกติ บัดนี้จะกล่าวถึงหงส์ใหญ่ผัวเมียก่อนแล้ว มันก็เห็นควันไฟของชาวเมืองจักขีนมืดมัวกุ้มทั่วท้องฟ้า มันก็ลมกันว่าเดี๋ยวนี้มีคนแปลงบ้านแปลงเมืองเต็มอยู่ เฮาโชคลาภแล้ว จะไปกินเนื้อมนุษย์ เฮาฮีบพากันไปเถาะ ว่าแล้วพวกมันก็พากันบินไปยังเมืองจักขีน เมื่อนั้นพวกชาวเมืองจักขีนเห็นหงส์ใหญ่บินเซินมาพวกเขาต่างก็พากันแตกตื่นหลบหนีหงส์ใหญ่ผัวเมียเห็นคนและสัตว์หลวงหลายต่างก็พากันดีใจ พวกมันโซกันว่า ดูลามนุษย์สาเสื้ออาหารกูของเก่ากูเอ๋ย กูหากกินหมดเมียนหมดเสียงสู่ภาย บัดนี้มีหลายล้นเต็มเมืองคือเก่าอีกหนอ ฮู้ว่ามีฤทธิ์เดชกล้าไผผู้เป่าคืนนี่นา เมื่อนั้นพวกชาวเมืองปลายด่านเห็นหงส์ใหญ่บินเซินมา ต่างก็พากันแตกตื่นหลบหนีเข้าไปลี้อยู่ในลืบหินลืบผาปะเหือนแผ่นเป่า เมื่อนั้นหงส์ผัวเมียก็ลมกันว่า บ้านเมืองแถวนี้ห่างกันหลายคนก็มีน้อย และพวกเขาก็แตกหนีไปแด่แล้ว เฮาควรพากันเข้าไปในเมืองก่อน เพื่อจะได้จับกินผู้คนอย่างสบาย เว้าแล้วหงส์สองผัวเมียก็บินเข้าในเมือง พอชาวเมืองเห็นหงส์ใหญ่บินเซินมา ต่างก็พากันแตกตื่นแซวๆ เมื่อนั้นเสนาผู้ใหญ่ก็ฟ้าวเข้ากราบทูลท้าวเพชรสลาด พอท้าวทราบเรื่องก็บ่รอช้าท้าวขึ้นไปถึง ໂຮງຫຼວງແລ້ວຈອບເບິ່ງວ່າຫົງໃຫຍ່ຈະມີລິດເດດສ່ຳໃດ ບຶດໜຶ່ງກໍເຫັນຫົງໃຫຍ່ບິນເຊິ່ນມາ ທ້າວຈຶ່ງຈັບເອົາດາບ ແລະຕະບອງເພັດ ແລ້ວທະຍານຂຶ້ນເວຫາອາກາດ ສູ້ກັບຫົງຜົວເມຍນັ້ນ ເມື່ອນັ້ນພະຍາໃຫຍ່ຈັກຂິນ ແລະມະເຫສີພ້ອມດ້ວຍຊາວເມືອງທັງຫຼາຍຕ່າງກໍພາກັນພາວະນາໃຫ້ທ້າວເພັດສະຫຼາດເອົາຊະນະຫົງໃຫ້ໄດ້.
ມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈເນາະ ຝາກຕິດຕາມຕອນທີ ສິບຫົກ ຕໍ່ເດີ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ.